หลังจากที่ติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ โปรแกรมพร้อมใช้งานนะครับ ทีนี้ก็มาดูเรื่องการใช้งานกันต่อนะครับ ว่าเครื่องมือที่ใช้หลักๆมีอะไรบ้างนะครับ เราจำเป็นที่จะใช้อะไรบ้างนะครับ ผมจะไม่พูดหมดนะครับ ขอพูดเฉพาะส่วนที่จำเป็นต้องใช้และก็ใช้เป็นประจำเท่านั้นนะครับ ในการตัดต่อวิดีโอเรื่องของ ในลักษณะของการตัดต่อวิดีโอการทำสื่อนะครับ การ capture ตัวการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์บนหน้าจอเท่านั้นนะครับ เรามาดูกันนะครับ เวอร์ชันที่เราใช้นะครับจะเป็น Camtasia Studio เวอร์ชัน8 นะครับ ตัวนี้ นะครับที่ทำการติดตั้งนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ ตัว โปรเจกต์ที่จะเปิดขึ้นมานะครับ ปรากฏให้เราเห็นบนหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็น วิดีโอสาธิตนะครับ การใช้งานโปรแกรมนะครับ ตัวนี้จะติดมาจาก Camtasia Studio นะครับ อันนี้จะเป็นคู่มือที่เขาทำมาให้เรานะครับ ตัวนี้สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ ลูกเล่นต่างๆนะครับ ดูจากเขานะครับ แต่ว่า ต้องอินเตอร์นิดนึง เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ทีนี้จะมาดูเรื่องของการใช้งานนะครับ ที่เราจะใช้กันนะครับ เริ่มตั้งแต่การ สร้างโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับ ก็คือคลิกไปที่ไฟล์ครับ New Project นะครับ มาแล้วครับ Clear Timeline ทุกอย่างว่างนะครับอธิบายส่วนประกอบต่างๆก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนที่1เลยนะครับ ส่วนของ Stage เนี่ย ตัวนี้ก็คือ ส่วนหน้าจอวิดีโอที่เราจะ ให้แสดงนะครับ ว่าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นเหมือน stage ที่เราจะ preview วิดีโอนะครับ คือ test run นะครับ ว่าวิดีโอเราจะมีอะไรบ้างณเวลาขณะนั้นนะครับ ส่วนที่2นะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่อทางการเขาเรียกอะไร แต่ผมจะเรียกมันว่าส่วน Library แล้วกันนะครับ เอาไว้เก็บเรื่องของ ส่วนประกอบต่างๆ ที่จะเอามา ลงในวิดีโอของเรายกตัวอย่างเช่นคลิปวิดีโอนะครับ Image นะครับ ตรงเนี้ยนะครับ Library ต่างๆนะครับ พวก Sound นะครับ Sound การเปลี่ยนสภาวะการเปลี่ยนสไลด์ Transition พวกนี้นะครับ จะอยู่ในส่วนนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมนี้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวไฮไลท์ไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนข้างล่างเนี่ยครับ แถวข้างล่างทั้งหมดเลยนะครับ เรียกว่าส่วนของ ไทม์ไลน์ครับ ไทม์ไลน์ตัวนี้หมายถึงอะไรก็คือส่วนที่เอาไว้บอกว่าณเวลาขณะนี้ วิดีโอเรา หน้าจอเราเนี่ยหน้าจอของวิดีโอเราเนี่ยครับจะปรากฏอะไรขึ้นบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น วินาทีที่1เนี่ยครับมีอะไรเกิดขึ้นบนหน้าจอนะครับ ถัดไปอีก5วิอย่างเนี้ยครับ ถัดไปอีก5วิตรงเนี้ยจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เรื่องของการใช้งานไทม์ไลน์นะครับ ทีนี้มีอะไรอีกครับ ตรงนี้มีอะไรอีก track 1 track 2 สามารถใส่วิดีโอเพิ่มขึ้นได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ อันนี้คือเรื่องของการวิธีการใช้งานโปรแกรม Camtasia Studio นะครับ ทีนี้ เวลาที่เราจะ ขออนุญาตปิดลงก่อนนะครับ เวลาที่เราจะบันทึกหน้าจอเราเนี่ย หรือว่า Capture วิดีโอหน้าจอที่เราใช้งานอยู่เนี่ย นะครับ สาธิตการใช้งานโปรแกรมต่างๆ หรือทำวิดีโอ present หรืออะไรที่เกี่ยวกับการบันทึกบนหน้าจอของเราเนี่ย มันมีวิธีการอย่างนี้นะครับ ก็คือมี ตัว Camtasia Studio เนี่ย จะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะครับ จะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เอามาไว้อำนวยความสะดวกนะครับ ให้เราบันทึก ภาพบนหน้าจอที่เราใช้งาน นะครับ ก็คือตัวนี้ครับ Camtasia Recorder เนี่ยครับ ตัวนี้จะมาคู่กันนะครับ เดี๋ยวลองใช้กันดูก่อนนะครับ คลิกเลยนะครับ ทีนี้สังเกตนะครับ ตัวนี้จะเป็น option การตั้งค่าต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วจะมี ส่วนที่เขากำหนดว่าเนี่ยครับกรอบสีเขียวเส้นประสีเขียว นี่ก็คือส่วนที่ระบุว่าเราจะบันทึกวิดีโอส่วนไหนของหน้าจอสามารถเลือกเป็น custom ได้ หรือเป็นแบบ full screen ก็คือเต็มหน้าจอได้เลยนะครับ จะเปิดเว็บแคมก็ได้นะครับแต่นี้ต้องมีเว็บแคมติดนะครับนี่มันบอกว่า เครื่องคุณไม่สามารถเปิดได้เนื่องจากไม่ได้ต่อเว็บแคมอะไรของเขานะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ ตัวนี้ก็มีไมค์นะครับ ไมค์นะครับ สังเกตดีๆนะครับ เช็คดีๆว่า ไมค์ตัวเนี้ย มีการเซตค่าถูกหรือเปล่านะครับ ช่องทางรับข้อมูลเข้านะครับ Input ถูกหรือเปล่านะครับ ดูดีๆ บางคนไม่ขึ้นนะครับ ดูสเกลตัวนี้นะครับ บางคนไม่ขึ้น อาจจะมีการเซตไมค์ผิดนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดพูดแล้วมีเสียงขึ้นเนี่ย แสดงว่าถูกต้องนะครับ บันทึกได้ แบบนี้บันทึกได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เซตหน้าจอเสร็จแล้วนะครับ ผมให้เป็น full screen เลยแล้วกันนะจากนั้นนะครับก็ทำการบันทึกได้เลยนะครับ ทีนี้ผมจะยกตัวอย่างเช่น ผมจะ capture ตัววิดีโอที่เป็น PowerPoint นะครับ capture ตัวที่เป็น PowerPoint นะครับ เพื่อทำเป็นวิดีโอให้เป็นสไลด์สไลด์นะครับ โดยที่ผมจะใส่เนื้อหาลงบน PowerPoint ก่อนนะครับ ใส่สไลด์ก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บผมก็จะแต่งที่ PowerPoint เรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็มาทำการ present ผ่านหน้าจอโดยการ บันทึกไปด้วยนะครับ ลองมาดูเลยนะครับ ลองใช้ร่วมกันเลยนะครับ Microsoft PowerPoint นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ Present ที่ครับ <laughs> เนี่ยนะครับ ไปเลย ก็ให้สไลด์เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็บรรยายไปนะครับ บรรยายไปเรื่อยๆ จะมีรูปภาพประกอบนะครับ มีดนตรี มีอะไรใส่ก็ present ไปเรื่อยๆครับ จนจบสไลด์นะครับ จบเสร็จปุ๊บ พอ present เสร็จใช่ไหมครับ จบวิดีโอเรานะครับ กด stop นะครับ แค่นั้นครับ
3 2 1 นะครับ สังเกตนะครับขอบ
พอแล้ว
ของหน้าจอที่โปรแกรมบันทึกโปรแกรมนะครับ จะมี สีเขียวกระพริบกระพริบนั่นหมาย
แล้วก็บันทึกครับ บันทึก พอบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ save ลงไปเลยนะครับ อันนี้ปิดลงไป ปิดลงไป พอ save เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ โปรแกรมจะทำการ Import เข้าไปที่โปรแกรม Camtasia Studio นะครับ อัตโนมัตินะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ไอตัววิดีโอเราเนี่ย เห็นไหมครับ track 1 track 2นะครับ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ แค่นี้ครับ ถ้าเกิดอยากจะใส่รูปใส่อะไรเราก็ใส่ได้นะครับ Import Media นะครับ Import Media จะเอาอะไรเข้ามาล่ะ เลือกเข้ามาเลยนะครับ หรือต้องการที่จะซูม นะครับ ลองดูนะครับ ต้องการที่จะไฮไลท์เนื้อหาส่วนนี้นะครับ ไฮไลท์เนื้อหา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูหน้าจอฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็ ซูมเข้าไปเลย ครับ
ของหน้าจอที่โปรแกรมบันทึกโปรแกรมนะครับ จะมี
อันนี้เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บ สมมุติว่าตัดต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการที่จะนำออกไปเผยแพร่ข้อมูลนะครับ เอาไปยังไงนะครับ คลิกตรงนี้ครับ Product and Share นะครับ คลิกไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเลือกให้เป็น คิดไม่ออก Custom ไว้ก่อนนะครับ คิดไม่ออก Custom ไว้ก่อน Custom Production Setting เรามาตั้งเองว่าเราอยากได้ยังไงนะครับ แล้วก็ Next ครับ เลือกนามสกุลครับ จะเอานามสกุลไหน ถ้าจะให้ดีแนะนำนะครับ แนะนำเป็น WMV นะครับ เปิดที่เครื่อง Windows ได้ทุกเครื่องนะครับ AVI นะครับWMV นะครับ WMV นะครับ next ไปเลยนะครับ ส่วนนี้จะบอกเรื่องของรายละเอียด ขนาดของวิดีโอนะครับ next ไปเลยนะครับ next ไปเลย ส่วนนี้ตั้งชื่อนะครับ จะเป็นอะไรนะครับ ตั้งชื่อ นะครับ ที่อยู่เอาไปเก็บไว้ไหนนะครับ หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับ ผมตั้งให้เป็น 001 แล้วกัน นะครับ แล้วก็บันทึก save ชื่อไฟล์นี้ .wmv นะครับ save นะครับ กด finish ครับ หลังจากนั้นโปรแกรมนะครับจะทำการ render เขาเรียกว่า render วิดีโอนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาสักประมาณนึงนะครับ นานอยู่พอสมควรนะครับ ระยะเวลาของวิดีโอนะครับ แล้วก็ความละเอียดของวิดีโอ อีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้มันช้าก็คือเครื่องช้าเองนะครับ หลังจากที่นะครับโปรแกรมได้ทำการ render แล้วนะครับ ก็จะมีข้อความมาบอกว่าเนี่ยได้ทำการบันทึกข้อมูล production ของคุณใน is complete นะครับคือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่าเนี่ย production คุณอยู่ที่ directory ไหนก็คือตั้งอยู่ที่ไหนนะครับ ตรงนี้ desktop เห็นไหมครับ ถูกต้อง 001 Camtasia 01 ไฟล์ชื่อเนี่ย Camtasia 1 .wmv นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับ จะบอกรายละเอียดของ ตัวไฟล์ที่เราได้ทำการ render เข้าไปแล้วเมื่อกี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กด finish ไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับก็เปิดที่โปรแกรมMedia Player นะครับ มันจะเล่นเองออโต้ให้เราดูนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ นะครับ ที่เราทำมาเมื่อกี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรื่องของการใช้งานโปรแกรม Camtasia นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวกลับมาบอกเทคนิค การใช้งานโปรแกรม นะครับ อื่นๆอีกต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ